ฮ้อนเลย
หม่ำก็ปั้นข้าวจี่ใส่ข้าว
เออบัดนี้ โอ
มันเป็นแนวฮ้อน้
พี่น้องฮ้อนเลย <laughs> มาพี่น้องมาอายตรวจๆเลยพี่น้อง ลุกเลยบ่นี่ยังบ่
ยังไฟมันบ่กล้า
เอาสูนไปสูนไปสูนไป เออสุกเลยตัวใส่กรอกเลยนี่พี่น้องใส่กรอกมากินใส่กรอก ยามเช้าๆพี่น้องอากาศมื้อนี้ฝนตกลิ้น เบิดมือเอาโลด ได้ยินเสียงลิ้นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กพี่น้องใส่กรอกเนื้อครับนี่ ใส่กรอกเนื้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน
นี
สุกแล้วเนาะแม่เนาะ
่ สุกแล้วใส่กรอก
ใส่กรอกเนื้อสุกแล้วสุก
แต่ปั้นข้าวจี่เฮา
อันนี้หม่ำเด้อนี่สุกแล้วตัวหม่ำนี่โอ้พี่น้อง
หม่ำก็สุกแล้วเด้หั่น
มาเบิ่งหม่ำ มันฮ้อนเลย หม่ำหม่ำพี่น้องหม่ำ <laughs> อู้ฮ้อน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  ข้าวจี้สุกแล้วบ่ข้าวจี้เลย
ย่าง
ปิ้งหม่ำกับปิ้งใส่กรอกพี่น้อง
เบิ่งยกขึ้นให้แน่สิเคลียร์ไฟ
อ่า
ขั้นใจ
เออ
เอาไป
อ่า ปาดหม่ำกัน ฮ้อนอู้ฮ้อนฮ้อนเลยพี่น้อง ปาดหม่ำพี่น้องเบิ่งนำ กินหม่ำยามเช้าพี่น้อง ฮ้อนเลย
หม่ำก็ปั้นข้าวจี่ใส่ข้าว
เออบัดนี้ โอ
มันเป็นแนวฮ้อน้
พี่น้องฮ้อนเลย <laughs> มาพี่น้องมา กินกับพริกดิบเท่านี้แหละ โอ้ฮ้อน ไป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  กินเลย ปาดแบบนี้เลยอืม เอ้ยหม่ำ โอ้โห
พูดฮ้อนขนาดแท้
โอ้ฮ้อนขนาดปะ
<laughs> ฮ้อนขนาดนี้ ปั้นเขาก็ได้
ปั้นข้าวจี้ดิพี่น้อง
เป็นตาแซ่บขนาดนี้ เดี๋ยวไอ้ห้อยอยู่
อันอากาศฝนตก ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่ล่ะอู้ เบิ่งเด้อ อายตัวตัวเลยพี่น้องพุ่นน่ะอู้ยพุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืมหม่ำแซ่บแล้ว
เอาจานมาเด้อสิใส่แผ่นนี่ให้
เอาเลยเลยแม่ เอาเลย สู้เราบอกลงนี่เลย
เออเอามาเอาเรื่องนี้บ่
เออลงนี่เลยเออ
เออเอา กินบัด
นั่นข้าวจี้พี่น้องเอ้ยฮ้อนเลยเด้ ข้าวจี้ข้าวจี้ข้าวจี้ท่าไข่พี่น้อง มากินนำกัน
ฮ้อนบ่แซ่บบ่
อืมพอดีอ่ะ
แม่สิมันก็ได้สิ กินร้อนๆพร้อมบ่เมาเพิ่นว่าจังแม่นโอ้มาฮ้อนคักแท้บัดนี้ยำบ่ได้
อืม
เอาก็ฮ้อม
อืมอืมเอาไหม
อืม ปลาเฟือกมันออกมาใส่กรอกกินบ่ได้
นี่
ฮ้อน
มันหม่ำเนี่ยเอา กัดเลย
ฮ้อนๆทำไงบ่ได้เด้อฮ้อน
ปาดให้
อืมแซ่บคักเว้ย
อืม
ฝนตกลิ้น
ใส่กรอกเนื้อนี่พี่น้อง พอดีสุกตัว
อื ม
อืม
อืม หลาย
อืมพี่น้องแซ่บขนาดพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศฝนตกดินทั้งบ้าน โอ้หม่ำเนี่ย
แซ่บคักเว้ยน้ำเนาะ
ได้หม่ำเนี่ยสุดยอดเลยหม่ำปิ้งหม่ำเนี่ย
อืมครับบ่อยๆเอา
กินอยู่ห้อม
ทั้งกินทั้งปิ้งทั้งจีเว้ย
ห้อมห้อมห้อม
ทั้งปิ้งทั้งจีทั้งหวีกินน้ำเพิ่นว่า
อืม
นี่
กินไปจีไป
เฮ้
แซ่บแห้งเนาะ
แม่นนี่ก็มันจังบ่แข็ง เทิงมันก็บ่แข็งเด้
หือ
เทิงปิ้งเทิงจีเทิงหวีกินพร้อมมันก็บ่แข็ง อืม
นี่น้องใส่กรอบ
อืม แซ่บอะ
เอาเนี่ย
เย็นแน่ล่ะบ่
อืม กรอบเนื้อแซ่บเลย
เส้นปั้นแต่แต่ปั้นข้าวจี่นี่ก็แซ่บพอดีละ
อืม
เอามาหม่ำแก้วเข้าไปอีกแห้งแล้ว
ทั้งหม่ำทั้งใส่กรอกเข้าไปแบบนี้โอ้
แห้งครับแห้งแซ่บครับ อืมดีแบบนี้มันฮ้อนบ่ได้
อืม นี่แหละพี่น้องกับเศร้าฮะ อากาศฝนตกลิ้น เสียงหนังบ๊อกแป๊กแป๊ก ยายเขาจี้สามปั่นก็อิ่มแล้ว ใส่กรอกเนื้อ นี่ หอมเลยเนาะ
อืม
อืม ว่าเขากินเขาจะกินมันร้อน พอมันเย็นมามันแข็ง
แม่น กินโลดพวกมันฮ้อนจังซี้มันบ่แข็ง
อืม อืม ใส่กรอกกัน กินร้อนอยู่ครับ ปาด
ฮ้อนเว้ย
สุกแล้วโอ้ อืม
ใช้คำใหญ่บ่ได้ มันฮ้อน บ่ค่อยเบิดเครื่อง
ข้าวจี่ทาไข่ ข้าวจี่ทาไข่ฝนตกดิน กับ น้ำเนื้อ ใส่กรอกเนื้อพี่น้องโอ้ย บีบเข้ากันเลยแล้ว
ถือกับบรรยากาศกันเนาะ
มันยามหน้าเนาะ
อืม
มันยามลงหน้า
รถฟ้าฝนบ่เป็นหยังสักที
อืม
เดี๋ยวนี้บ่ได้แข่งก็บ่ได้
เป็นไง
ถืออายก็บ่ได้ คนมันป่วย
เป็นไข่อ่ะ <laughs> เงินอยู่
คนป่วย
บ่มีแจ่วก็ได้เด้พี่น้อง
เป็นหวัด
เนี่ยพริกกับกระเทียมก็ได้เนาะ
อืม มาช่วย
ไปบ่เออ
ฮ้อน ทั้งทั้งลงบ่ใหม่กันเลย
อืม อืม เยี่ยม แต่ก่อน มัน
นัวเข้ากันพอดีเนาะ
ปิ้งเอาก็แซ่บพี่น้อง เป็นไอตรวจๆเด้อ
แห้งแซ่บปิ้ง หอม
อืม อืมแซ่บ ยำเนื้อ กินมากอิ่มเลย
ตัดแนวพริกนี่
ออกห่อน คือวือเลยมัน มันเผ็ด มันเผ็ดต้องหอมด้วยกัน แซ่บคนละอย่างเนาะ
อืม
ใส่กรอกว่าหม่ำไม่เนาะ แซ่บคนละอย่างเลย
จะมีหม่ำมันบ่ อืมแซ่บ
ไม่ว่าตัวใดมันแซ่บกว่า
หืม
สองอันตัวใดแซ่บกว่า
แซ่บเท่ากัน อืม ตัวนี้มันหลายของตัวนี้มันหลาย
อืมมันมันเนี่ย
ถ้าบ่มีมันเนาะมันมาติดได้
มันเข้าเนื้อ เอาอีกบ่ อิ่มเลย
เฮาอิ่มเลยเด้
ได้อิ่มเลย
เอาอีกไว้ตัวข้างบนเลย
อิ่มเหมือนกัน
เบิดท้องปั่นละ
อืม บรรยากาศดีเหรอ
<laughs> แซ่บครับ
ข้าวจี
แซ่บครับพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกัน
ข้าไข่ แซ่บของแท้พี่น้องเป็น อาหารเช้าห้องมื้อนี้กินง่ายๆพี่น้องฝนตกลิ้นนะครับที่
เป็นอยู่
เอาไปย่าง เอาไปย่างนะครับกินกินดิบก็ได้เด้อพี่น้องเด้อหม่ำเด้อแต่ว่าใส่กรอกเข้าย่างย่างร้อนๆเลยแซ่บครับ เนี่ย ต้องกินยังแซ่บ เอาคลิปนี้เอาซ้ำพี่น้องช่วงนี้ก็ฝนตกลิ้น ฝนตกนะพี่น้องรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อระวังเป็นหวัดเป็นไข้เด้อครับ ช่วงนี้ก็ได้เนาะฝนตกนะครับยามฝนใกล้ละใกล้จะเข้าฤดูหนาวแล้วพี่น้อง <laughs> เอาคลิปนี้เอาซ้ำพี่น้องใส่กรองเนื้อ แล้วก็หม่ำเนื้อเอามาย่างกินกับข้าวปั้นข้าวจีแซ่บแซ่บพี่น้องบรรยากาศฝนตกลิ้น คลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวของงานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ